มาดูนะคะ อันนี้จะเป็น กะเพราเขียวหวาน เรามีน้ำซอสเขียวหวานมา แล้วก็ไก่นะคะ
เชียว
ไก่ที่
แบบร่างกายไม่กระฉับกระเฉง
คั่วสุกแล้ว เราจะมาทำเขียวหวานแบบง่ายๆกันนะคะ
คนเก่าเลยไม่ทราบไปให้วิตามินกันไหมคุณแม่ให้วิตามินทางหลอดเลือด
อันนี้เราก็คั่ว หอมมาก
ปกตินี่ต้องกินวิตามินอย่างนี้ทุกวัน
ถ้าทุกคนได้กลิ่นออกไปทางเนี่ยเสร็จแล้วผักที่เราไปเก็บมาช่วงเช้า
เอาก็พวกกินเนี่ยมันก็ดูดซึมได้ประมาณนึง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราให้ทางหลอดเลือดเนี่ยก็สามารถที่จะเซลล์ได้เลยงั้นไปเลย
ก็จะมีใบนี้จะเป็นใบแห้งค่ะ ใบแห้งที่เราเก็บไว้เขาส่งมาให้แล้วหลายวันละเราไม่ได้กิน ใส่ลงไปเลยค่ะ
วันนี้คุณหมอชวนอะไรกันให้วิตามินทางหลอดเลือดเพราะเรามีคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้ใช่เราจะคุยกันถึงเรื่องนี้พอดีเลย
ใส่ลงไป อันนี้ก็จะเป็นเขียวหวาน5 นาทีเหมือนกันนะคะ
น่าสนใจมากๆคุณผู้ชมค่ะยังไงใครควรจะให้มีข้อห้ามอะไรบ้างหรือว่าให้แล้วได้ประโยชน์อะไร ดีมากเลย และรอติดตามกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมี
อันนี้จะเป็นเขียวหวานแบบเขียวหวานแห้ง
คำถาม ร้อนๆจากแฟนรายการเราค่ะคุณหมอ เข้าเลยช่วงหมออยากตอบ หมออยากตอบแต่ว่าคนไข้อยากถามเยอะมากในไลน์แอดตอนนี้นะคะคุณรินทร์คุณประวิทย์เด็กก็มีเลยนะคะช่วงนี้เยอะมากเลยค่ะ
ฝาปิดไว้สักหน่อยกลิ่น
ค่ะหนูยังคงต้องออกไปทำงานทุกวัน
จะบอกว่ากลิ่นกะเพราซอสกะเพรา
กลัวมากๆเลยค่ะที่จะเสี่ยงเอาเชื้อโควิดมาติดผู้สูงอายุที่บ้านยกเว้นคุณตาคุณยายค่ะเพราะว่าพ่อแม่แก่แล้วมีโรคประจำตัวด้วย
ซอส เขียวหวานเนี่ย จะหอมเหมือนกับที่เราทำสดเลย เห็นไหม
ถึงขั้น
อันนี้ผักไม่มีนะคะ ใช้ถั่วฝักยาวแทน
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เรื่องของการไปเยี่ยม
เพราะว่า
ญาติ
เราจะใช้ของที่เรามีเท่านั้น
ว่า ต้องอยู่กับพ่อแม่ที่สูงอายุค่ะซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราต้องถือว่าเตรียมตัว
แล้วเราก็ไม่ต้องปรุงรสเพียงใช้หม้
ถ้าสมมติว่าเราต้องไปเยี่ยม
อนี้ก็ราคาแค่ จริงๆซื้อมาแค่
หรือเราอาจจะใช้วิธี FaceTime
ราคามันจริงๆ 200 กว่าบาท
แทนนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปเยี่ยมเขามันก็คือการให้กำลังใจ
แต่ใช้ได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ประหยัดไฟสำหรับคนที่อยู่หอจริงๆ
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นผู้สูงอายุ